เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Q&A ค่ะแฟนเพจถามมาศิรัถยาตอบให้นะคะวันนี้เป็นคำถามของคนหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณอาค่ะเขาบอกแบบนี้บอกคุณเฟิร์นอยากจะลงทุนในกองทุนรวมของธนาคารนะคะกองไหนดีเขาถามแบบนี้นะคะยาว10ปีอยากได้พวกกอง E-Commerce นะคะอาจจะไม่ได้พิมพ์นะคะก็เลยตกหล่นๆสักหน่อยก็เลยจะเล่าให้คุณอาฟังแบบนี้นะคะเท่าที่เฟิร์นทราบเนี่ยตอนนี้กองทุนที่ลงทุนเฉพาะ E-Commerce ในบ้านเราน่าจะมีอยู่1กองทุนนะคะก็คือของบลจ.วันนะคะนั่นก็คือ One Global E-Commerce นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะลงทุนเพียงกองทุนเดียวเนี่ยนะคะก็คือประเภท E-Commerce เนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ไปลองดูข้อมูลของกองทุนนี้ละกันวันนี้เฟิร์นเลยขออนุญาตละกันนะคะนำมาแบ่งปันว่าเวลาเราดูกองทุนรวมก่อนจะลงทุนเนี่ยนะคะต้องดูอะไรบ้างเพราะว่าในความเป็นจริงกองทุนนี้ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีทีเดียวในช่วงที่ผ่านมาค่ะอันนี้เป็น Fund Fact Sheet นะคะหรือว่าหนังสือสรุปส่วนข้อมูลสำคัญของกองทุน One GE Com นะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยเราหาดูได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกองทุนไหนก็ตามแต่ search ชื่อกองทุนไปนะคะแล้วก็เขียนว่าหนังสือชี้ชวนหรือว่า Fund Fact Sheet ก็จะขึ้นมาให้นะคะซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่หลายส่วนด้วยกันนะคะหลักๆเราก็ควรอ่านให้เข้าใจนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อความรวดเร็วถามว่าเราต้องอ่านอะไรบ้างอย่างแรกเลยต้องอ่านสิ่งนี้ค่ะสิ่งที่เรียกว่านโยบายการลงทุนนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่อ่านนโยบายการลงทุนเราก็จะไม่รู้นะคะว่ากองทุนนี้ลงทุนในอะไรนโยบายการลงทุนเนี่ยก็จะค่อนข้างยาวเหมือนกันแต่ว่ากองทุนนี้หลักๆแล้วเขาก็จะลงทุนใน e-commerce ตามชื่อกองทุนเลยนะคะซึ่งเขาก็จะลงทุนใน ETF นะคะซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่ารายละเอียดที่เขาเลือกลงทุนเป็น ETF ประเภทไหนหรือว่าไปลงทุนในหุ้นตัวไหนน้ำหนักมากน้อยยังไงก็ต้องไล่ลงไปดูด้านล่างนะคะหลังจากดูนโยบายการลงทุนแล้วนะคะก็ควรจะดูด้วยว่าเอ๊ะกองทุนนี้เหมาะหรือไม่เหมาะกับใครเขาจะเขียนไว้ว่าไม่เหมาะกับใครซึ่งถ้าเราเป็นคนกลุ่มนั้นนะคะเช่นคนที่ต้องการผลตอบแทนในจำนวนเงินที่แน่นอนนะคะหรือว่ารักษาเงินต้นให้อยู่ครบเขาเขียนไว้ชัดเจนแล้วว่าเป็นกองทุนที่ไม่เหมาะดังนั้นถ้าเราอยากได้2สิ่งนี้กองทุนนี้ก็จะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าไม่ใช่กองทุนนี้ก็จะตอบโจทย์เป็นต้นนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ต้องดูสิ่งที่เขาเตือนมาว่ามีอะไรที่ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นการลงในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า derivative ที่มีความผันผวนนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ในต่างประเทศด้วยและนี่ก็คือชาร์ตความเสี่ยงซึ่งปกติเนี่ยเราเวลาทำตัว หนังสือประเมินความเสี่ยงหรือว่าแบบประเมินความเสี่ยงจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าความเสี่ยงของเราเนี่ยรับได้ระดับไหนนะคะเราก็ควรดูด้วยว่าเอ๊ะแล้วความเสี่ยงของกองทุนรวมตรงกับหรือน้อยกว่าความเสี่ยงที่เรารับได้หรือเปล่าถ้าใช่ลงทุนได้แต่ถ้ามากกว่าความเสี่ยงที่เรารับได้อาจจะต้องคอชั่นหรือว่าระวังไว้นิดหนึ่งด้วยเหมือนกันนี้กองทุนนี้ความเสี่ยงระดับ6นะคะก็คือโอกาสขาดทุนเงินต้นก็มีพอสมควรแต่ก็แน่นอนว่ามันก็จะเพิ่มโอกาสในการได้รับผลตอบแทนไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะคะ เรื่องความผันผวนนะคะ ที่เขาจะบอกว่ามีความผันผวนหรือว่าการปรับขึ้นปรับลงของราคาหุ้นในกองทุนมากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เฟิร์นอยากให้ดูก็คือตรงนี้ค่ะ สินทรัพย์ที่ลงทุนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เฟิร์นจะดูตรงนี้ค่อนข้างเยอะเวลาซื้อหรือว่าตัดสินใจลงทุนในกองทุนรวมอะไรนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ อย่างกองทุนนี้เองนะคะ 1GECOM เนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาลงทุน 5 อันดับแรกนะคะ ถามว่าแล้วเราดูเราได้อะไรบ้างหลักๆเลยนะคะ จะดู 2 มิติ มิติแรกคือ sector นะคะก็คืออุตสาหกรรมที่เขาลงทุนกับมิติที่ 2 คือหุ้นที่เขาลงทุน พอเห็นปุ๊บเราจะได้รู้ว่าอ๋อน้ำหนักของเงินที่เราใส่เข้าไปลงทุนในอะไรบ้างนะคะ อย่างอันนี้หลักๆเนี่ยจะไปลงทุนใน Amplify Online Retail ETF นะคะ นั่นก็แปลว่าหลักๆแล้วกองทุนนี้เกือบ 80% เขาจะเอาเงินใส่ไปใน ETF ที่ชื่อว่า Amplify Online Retail นั่นเองคำถามคือแล้วเจ้า ETF ตัวนี้ลงทุนในอะไรบ้าง ทีนี้เราก็ควรไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็ search ได้ทั่วไปเลยนะคะตาม Google นะคะ หรือว่าถ้าใครมี Account ของ Bloomberg เนี่ยก็จะมีค่อนข้างชัดทีเดียวนะคะ นี่เป็นข้อมูลจากทาง Bloomberg นะคะที่เฟิร์นเนี่ยไป search มาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าคือ Amplify Online Retail ETF อ่ะตัวนี้นะคะก็คือตัว ETF ที่กองทุน 1GECOM เนี่ยนะคะเขาไปลงทุนนะคะ ซึ่งถามว่าแล้วหุ้นข้างในเป็นอย่างไร ด้านล่างนะคะก็จะเป็นนี่ Fund Top Holding คือหุ้น 10 อันดับแรกนะคะที่กองทุน ETF ตัวนี้ถืออยู่ไล่ชื่อไปนะคะเนี่ยอย่าง Revolve Group Inc. เนี่ยนะคะอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็คลิกเข้าไปดูอะว่าหุ้นตัวนี้เขาทำอะไรนะคะก็จะเห็นเลยก็จะเขียนให้เห็นนะคะว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ E-Commerce ด้านแฟชั่นนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ขายนะคะ แล้วก็เป็นตลาดให้กับสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายที่เป็นสินค้าดีไซเนอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่น accessory รองเท้าต่างๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งพอทำแบบนี้เราก็จะเข้าใจมากขึ้นว่า เอ๊ะ เงินที่เราใส่เข้าไปลงทุนนะคะ ยิ่งทางด้านคุณอาบอกว่าจะลงทุนยาว 10 ปีเนี่ย ไปลงทุนในไหนบ้างนะคะ อย่าง TripAdvisor เชื่อว่าหลายคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ หรือแม้แต่ Groupon Inc. เนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะคลิกเข้าไปดูสักหน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่าบริษัทของเขาเนี่ยดำเนินธุรกิจอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง Groupon Inc. เนี่ยเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Shopping Website นะคะ แล้วก็แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า แล้วก็บริการของท้องถิ่นนะคะ รวมถึง Event Culture ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆด้วย เห็นไหมคะว่าพอเราค่อยๆศึกษาข้อมูลเหล่านี้ลึกลงไป ก็จะเข้าใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใส่ลงไปของเราในกองทุนนี้เนี่ยไปลงทุนในหุ้นหรือว่ากิจการประเภทไหนนะคะ ซึ่งต้องยอมรับว่าอย่างตัว iBuy นะคะหรือว่า Amplify Online Retail ETF ตัวนี้เนี่ยเราก็ดูข้อมูลผลประกอบการย้อนหลังได้ด้วยนะคะขยับมาด้านขวานี่จะเห็น full chart เลยนะคะที่จะแสดงถึงผลประกอบการย้อนหลังของเจ้ากองทุน ETF ตัวนี้นะคะ1วันก็เคลื่อนแบบนี้นะคะ1เดือนเป็นยังไงก็มีความผันผวนใช่ไหมคะ6เดือนที่ผ่านมานี่ก็ถือว่ามีการปรับขึ้นแล้วก็มีการพักฐานลงเล็กน้อยนะคะ Year to date ตั้งแต่ต้นปีนะคะก็ถือว่าค่อนข้างผันผวนพอสมควรหรือถ้าดูระยะกลางหน่อย1ปีนะคะก็ถือว่าเป็นขาขึ้นหรือแม้แต่5ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่าราคาปรับขึ้นมาค่อนข้างมากพอสมควรพอเห็นแบบนี้เราจะได้พอเห็นเทรนด์นะคะของกองทุนที่เราเข้าไปลงทุนว่าน้ำหนักส่วนใหญ่ที่เขาไปซื้อ ETF ตัวเนี้ยผลตอบแทนความผันผวนหรือว่ากิจการที่เขาเลือกก็น่าจะล้อไปกับ ETF ตัวนี้นะคะแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะอย่างที่เราเข้าไปดูข้อมูลนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่เราแสดงให้เห็นเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนนะคะที่กองทุนนี้เขาไปซื้อหุ้นเพิ่มนะคะอย่างเช่น Booking Holding อีกประมาณเกือบๆ 3% Amazon อีกเกือบๆ 3% PayPal หรือ Expedia ประมาณ 2% กว่าๆนะคะก็เป็นสัดส่วนของหุ้นที่อยู่ในกองทุนนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเวลาถ้าคุณอาตัดสินใจลงทุนเนี่ยจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะถ้าเราจะลงทุน10ปีนะคะที่บอกว่าจะลงทุนระยะยาวเลยกับกองทุน E-Commerce ตัวนี้เนี่ยคำถามคือเรามั่นใจหรือเปล่าว่าหุ้นที่อยู่ใน list นี้เนี่ยจะดำเนินธุรกิจต่อเนื่อง 10 ปี แล้วก็โตได้มีรายได้ที่ดีขึ้นและกำไรสูงขึ้นด้วยถ้าใช่นี่ก็อาจจะตอบโจทย์นะคะแล้วก็อย่าลืมว่าการทยอยลงทุนดีนะคะแต่ว่าถ้าเรากระจายความเสี่ยงไปยังอุตสาหกรรมอื่นบ้างก็อาจจะดีเหมือนกันนะคะเพราะว่า E-Commerce ก็ถือว่าเป็นการกระจุกตัวเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองนะคะยกเว้นว่าคุณอาบอกว่าจริงๆก็มีกองทุนหลายประเภทอยู่แล้วนะคะทั้งหุ้นต่างประเทศหุ้นเทคโนโลยีอื่นๆหรือหุ้นพื้นฐานนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเท่านั้นที่จะมาเติมให้ในพอร์ตการลงทุนนะคะก็เลยฝากไว้สำหรับวิธีการดูกองทุนรวมแล้วก็ดูสิ่งที่อยู่ในกองทุนรวมก่อนตัดสินใจลงทุนในระยะยาวค่ะ